ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้เราจะมาดูวันว่างๆของกองร้อยและทีมบุกเบิกนะครับผมว่าเขาทำอะไรกันนะครับมันจะก้าวขนาดไหนไปดูกันเลย
ไงมั่งครับคุณก้อง รู้สึกคุณกับผมเนี่ยน่าจะทำยากเหมือนกันนะเนี่ย เปียกหมดเลยไอ้หอย
ถ่ายบอกวันนี้กับฝนโปรยปลาย
ใช่ครับ เพื่อคอนเทนต์ครับ เพื่อคอนเทนต์
ถ่ายช่องเหรอ
ใช่ไปถ่ายช่อง
ช่อง YouTube
มีแค่2คลิปเอง อันนี้คือคลิปที่ 2
เออเด็กๆนั่นนะแบบถ่ายชีวิตประจำวันบุกเบิกไง
นี่ว่าจะวันบุกเบิกนะครับผมนะครับคุณก้องนะ
วันนี้ก็มาพ่อสายฝนโปรยปลาย
โอเคเรามาดูไก่กันต่อครับ ไก่ใกล้สุกแล้วโคตรสุกเลยครับใกล้สุกมากเลยครับท่านผู้ชมอ๋อ ไก่ใกล้สุกแล้ว
เป็นไงกล้อง
ไฟมาเรื่อยๆครับ ไฟมาเรื่อยๆครับจาน โชคดีนะคุณตีเอามาให้
สองหม้อเหรอครับ
เดี๋ยวเราช่วย
เดี๋ยวตัวนี้ตกปุ๊บเนี่ย โอ้โหไม่เดือดแล้ว
เฮ้ยเอาแล้วอุ้ยอุ้ย
ยัง
อุ้ยน่ากินน่ากิน
ตอนนี้ต้องชิมแล้วชิมแล้วก็
ใส่เยอะไป
เฮ้ยน่าอร่อยนะพี่นะเครื่องแกงเยอะ
ดูรสชาติแล้ว
มีใครมีพลาสเตอร์ไหม
ไม่มีทำไมเหรอเป็นไร
เป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
เอา
อร่อยเหรอพี่รสชาติเป็นไงครับ
ถ้าใครชอบกินเค็มอ่ะ เร็วเร็วเร็ว เร็วรีบถ่าย
ถ่ายแล้ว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 ไม่ผมจะถามว่าเป็นไงบ้างพี่รสชาติ
ถ้าชอบกินเค็มก็จะใส่น้ำปลาเพิ่มก็ได้
เอา
ไก่ย่าง
อันอร่อย
ไม่อยากกินว่ะแต่กินไม่ได้ว่ะไม่ว่า
อยากกินเปรี้ยวอ่ะกูมีมะนาวเอาปะล่ะหยุดเรื่อง
ฟิวไปเอา
กินตัวกินตัว
กินตัวก็เปรี้ยวอยู่นะใช้ได้เลย อ้าวไผ่มึงมาด้วยเหรอเนี่ย สวัสดีครับคุณไผ่ครับสวัสดีครับ
ถ่ายด้วยเหรอ ใหญ่วะ
ถ่ายตีชีวิตกองร้อย ของบุกเบิก
ดีจ้า
ดีจ้า
สอบธรรมะเสร็จก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับ
ใช่ครับสอบธรรมะเสร็จก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับฝนตก
เทวดาน้ำตาไหล
อย่างนี้เลยมึง
กูรู้อะไรอ่ะเทวดาน้ำตาไหลเว้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่านลายมือคนสอบไม่ออก
อ่านลายมือคนสอบไม่ออกแบบ เทวดาแบบกูอ่านไม่ออกมึงทำอะไรให้กูอ่านเนี่ย
นี่คือกระทู้เหรอ
สาบานนะกระทู้หรืออะไร
โอ้ไก่สุกมากเลย ไก่โคตรสุกเลย
ไอ้ยังไม่สุกเนี่ยคนหลับเลยเนี่ย
ใช่พี่ล้ำมาก แต่คุณตีให้นี้มาไม่มีแห้งเลยพี่
หนังน่าจะแดกว่ะ
ไม่สุก
แดกหนังเลยเหี้ย
แม่งเป็นหนังส่วนที่อร่อยสุดแล้ว
คุยหนังไม่
นี่นะครับหลังจากทำเสร็จนะครับผมนะน้ำท่วมเลยนะฮะท่านผู้ชม กินข้าวด้วยนะครับผมมีไก่ดิบด้วยนะฮะ แต่อร่อยใช้ได้นะครับคุณก้องครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยิ้มได้ สุดยอดเลย เอาเรียบร้อยกางเกงเสื้อเปียกหมดไม่เป็นไร มาแล้วโอ้ย อันนี้ทรงเอนะครับท่านผู้ชม ยังทำไม่เสร็จ ทรงเออย่างใหญ่เลย โอ้
ทำอะไร
อัดคลิปวิดีโอพี่วันว่างๆของกองร้อยในร้อยเอ้ยของบุกเบิก <laughs> กล้องเป็นเปล่าเดินแล้วมีน้ำอยู่ข้างในเท้า
เป็นอยู่นี่ไง
กูก็เป็นอยู่อ๋อเท้านายเป็นอะไรนะเพื่อน
เป็นสิ่งที่เรียกว่าฟุต
ฟุต <laughs> ไอ้เชี่ยนี่กวนตีนเลย
ฟุตอะ อยากฟุตปะ
เขาทำอะไรกันอ่ะ
ใช่สิ่งที่คิดไหมก็
ใช่ ใช่สิ่งที่เราคิดไหมกล้อง
กูได้พอ
กูได้พ่อคนใหม่ละ ใจ วันว่างๆของบุกเบิกไง
ง่ายอยู่วะ
ได้ถ่ายอยู่ เคอเต้
เออ
อ้า
ชิปหายแล้ว
จุ่มนะ